สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เป็นข่าวพม่าที่เว้าฮอดคนไทยในมุมที่ไม่ดี คิดว่ามันบ่แม่นแค่คนแรกดอกพี่น้อง คือมันมีอยู่เรื่อยๆ นั่นล่ะ แม้กระทั่งพวกที่อยู่ถูกเหยียดหยามคนไทย หรือแม้แต่ข้าราชการไทยก็ตาม มันมีแต่ว่ามันสิเป็นกระแสบ่เป็นกระแส เพียงแต่ชาวพม่าคนนี้ที่มันเว้าออกมานี่มันเป็นกระแส พม่าหรือกะเหรี่ยงก็บ่มั่นใจดอกเนาะพี่น้อง แต่เขาบอกว่ามันเป็นภาษาพม่า ดารามันออกมาแปลในลักษณะเข้าข้างกัน เป็นการเว้าคำหยาบโลนธรรมดา แต่จริงๆ มันไม่ธรรมดา เมื่อคุณเว้าอยู่กลางตลาดแล้วก็คุณถ่ายในทำนองถ่ายเมืองไทย ในลักษณะของคนที่แปลออกมาในตอนแรก คิดว่าอาจจะจริงด้วยซ้ำไปที่ว่าคนตอนแรกแปลออกมา แล้วหลังจากนั้นได้ไปเตรียม ได้ไปอิหยังกันแล้วเรียบร้อย ถึงมีคนออกมาแปลในลักษณะอีกแบบหนึ่งที่แตกต่าง อย่างว่าแหละ คนบ้านเขาก็ต้องเข้าข้างคนบ้านเดียวกันแม่นบ่พี่น้อง มันบ่มีผู้ใดดอกที่ว่าเป็นคนกลาง 100% เนาะพี่น้อง ที่แน่ๆ บ่เหมาะที่จะอยู่ประเทศกูดอก ถ้ามึงเป็นแบบนี้ คือไสหัวออกไปเลย ว่าไปแล้วก็ได้ แต่ฮะ ใจฮ้าย หลายคนก็คอมเมนต์ในลักษณะเดียวกันกับข้อย มีความรู้สึกเดียวกันว่าน่าจะล้างบางได้แล้ว สมมุติว่าคนใดที่เข้ามาเฮ็ดงานแบบผิดกฎหมาย คือบ่ถูกกฎหมาย คือล้างบางแล้วจับส่งประเทศ ส่งประเทศ ส่งประเทศ ส่งออกไปเลย บ่สมควรให้มาอยู่ในประเทศเฮา จริงๆ แรงงานน่ะ ไม่ต้องง้อเขาก็ได้ แรงงานเราก็เยอะแยะ คนของเฮาก็หลาย อันเฮ็ดงานอีหลี ยัดคนของเจ้าของไปเฮ็ดงานจริงๆ อะ ป่านนี้เมืองไทยก็คือสิเจริญมากขึ้นกว่านี้เยอะเลย แต่เดี๋ยวนี้ปล่อยโอกาส เปิดโอกาสให้คนต่างด้าวเข้ามาทำมาหากินในหลายๆ รูปแบบ หลายคนก็เข้ามาในฐานะคนในครอบครัว แล้วก็มาเอาสิทธิประโยชน์ที่สมควรจะเป็นของคนไทย กลับเอาไปเป็นของเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นการเรียนหนังสือ หรือว่าอิหยังที่พวกข้อยเคยลงข่าว ลงการแชร์ ลงการเว้าออกมา ในมุมต่างๆ เนาะพี่น้อง หลายคนบ่แม่นว่าเฮาบ่ฮู้ดอก เฮาฮู้กันทั้งนั้นแหละ เฮาเห็นกันทั้งนั้น แต่สิสามารถเฮ็ดหยังได้น้อยได้หลาย มันเป็นไปไม่ได้ บางทีบางคนน่ะ บ่แม่นว่าเขาเจอแรงงานต่างด้าว เขาเจอต่างด้าวเฮ็ดงานผิดกฎหมายในเมืองเฮา งานผิดกฎหมายหมายถึงงานที่สงวนไว้ให้คนไทย แต่ต่างด้าวกลับมาทำ ก็ได้มีการแจ้ง บางทีตำรวจก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังมากมาย ก็แค่ว่าฮู้แล้ว แล้วก็จบ ก็มีเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มี ก็ต้องเข้าใจว่าระบบระเบียบการทำงานของเฮามันบ่เข้มแข็ง สิว่าอ่อนแอมันก็เป็นไปได้ จริงๆ การผลักดันคนต่างด้าวออกนอกประเทศ มันบ่แม่นเรื่องที่ใจดำเลยเด้ มันเป็นเรื่องที่ควรทำ บ่ว่าผู้ใดก็ต้องเบิ่งดูแลครอบครัวของเจ้าของก่อนแหละเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นล่ะ แต่ก็อย่างว่างานบางงาน ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยหลายๆ คนบ่ต้องการที่จะทำ คนไทยหลายๆ คนเลือกงาน แต่ก็มีหลายๆ คนที่ต้องการงานโดยที่ไม่ได้เลือกงาน ก็มีคือกันเนาะพี่น้อง มันก็เว้าได้ยากอยู่ เรื่องแบบนี้ เรื่องแรงงาน เรื่องอิหยังในลักษณะแบบนี้ แต่พวกที่กระทำความผิด ดูหมิ่นบ้านเมืองเฮา มามีปัญหาในบ้านเฮา มาเฮ็ดผิดกฎหมายที่บ้านเรา พวกเนี้ยสมควรที่จะดีดโด่งมันกลับประเทศมัน แต่ก่อนจะดีดโด่งกลับประเทศมันก็อาจจะได้มีการคือดำเนินคดีตามกฎหมายของบ้านเฮาแล้วจั่งดีดมันออกนอกประเทศ และก็ใส่บัญชีดำ ห้ามเข้าประเทศระยะจักปีจักปี เหมือนที่เกาหลีใต้เขาเฮ็ดกับผีน้อยของบ้านเฮาที่หนีไปทำงานบ้านเขา หรือแม้กระทั่งคนที่ไปทำงานถูกกฎหมายที่ต่างประเทศ แต่ไปเฮ็ดผิดกฎหมายประเทศเขาอีกต่อหนึ่ง เขาก็ได้มีการส่งกลับบ้านเหมือนกัน หรือว่าไล่กลับเฮือนนั่นล่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็สมควรที่จะขันแข็งในเรื่องนี้ได้แล้ว ปราบปรามอย่างสุดกำลัง บ่ว่าสิเป็นนำพวกโรงงาน หรือแม้กระทั่งร้านค้าร้านขายทั่วไป คือจับได้คือส่ง จับได้คือส่งออกนอกประเทศเลย แม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้า ร้านขายผัก ร้านขายเสื้อผ้า ที่เฮาเห็นๆ กันอยู่ก็คือส่งโตกลับบ้านเลย บ่ต้องสนใจเรื่องอื่นๆ แล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจอิหยังของเฮาในลักษณะแบบนี้สงวนไว้ คนของบ้านเฮาก็คือคำว่าสงวนไว้ให้คนบ้านเราก็คือต้องตามนั้น บ่แม่นซิกแซกกระแดกกระบุกกระบิกไปทั่วไปทีป จนเฮ็ดให้เขารู้สึกบ่เกรงใจ เฮ็ดให้เขารู้สึกดูถูก หรือแม้กระทั่งการหยามหมิ่นบ้านเฮาได้ อย่าให้เขามีความรู้สึกแค่ว่าเฮาฟังภาษาเขาบ่ออก แล้วเขาสามารถเว้าจาอิหยังบ่ดีกับเฮาก็ได้ อันนี้บ่ได้รวมแค่ต่างด้าว แต่หมายถึงรวมกับฝรั่งนำ บางทีเฮาก็ต้องเข้มแข็งขึ้นมาบ้าง ถ้าเขาเว้าจาบ่ดีเกี่ยวกับบ้านเฮามากเกินไป สมควรที่จะปราม บ่แม่นเข้าข้างเนาะพี่น้อง ลางคนก็ไปเข้าข้างเขาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพูด คนไทยบางคนก็ยังเว้า แล้วเขาพูด เขาพูดที่ตรงไหน แล้วเขาพูดเขาส่อแววไปในมุมไหน บ่แม่นว่าสิไปเข้าข้างเขาสุ่มสี่สุ่มห้า มันบ่แม่นแนวเนาะ